ภาษาไทยใช้ให้ถูก
ในปีที่ผ่านมาคุณผู้ฟังหลายท่านคงจะได้ประสบกับเหตุการณ์น้ำท่วมกันมาแล้วนะคะ น้ำท่วมครั้งกระนั้นหลายคนให้คำนิยามว่าเป็นมหาอุทกภัยกันเลยทีเดียว ซึ่งก็คงไม่ต้องมาอธิบายกันให้มากความว่าน้ำท่วมเป็นอย่างไร แต่วันนี้จะนำคำศัพท์ที่ใช้แสดงสภาพน้ำในแม่น้ำลำคลองหรือน้ำจากแหล่งต่างๆมาบอกเล่าให้ทราบค่ะ คำแรกคือน้ำเอ่อ น้ำเอ่อคืออาการที่น้ำในแม่น้ำลำคลองมีระดับสูงขึ้นช้าๆ คำต่อมาคือปริ่ม ปริ่มคืออาการที่น้ำขึ้นมาเกือบเสมอขอบตลิ่ง เช่น น้ำขึ้นเร็วมากจนจะปริ่มตลิ่งแล้ว มีปริ่มแล้วก็มีคำว่าเปี่ยม เปี่ยมคืออาการที่น้ำสูงขึ้นเต็มถึงขอบเกือบจะล้น อีกคำหนึ่งคือเทอ เทอคืออาการที่น้ำขึ้นมากเต็มที่แล้วไม่ลดลงชั่วระยะหนึ่ง เช่น ช่วงเดือน 12 น้ำจะเทออย่างนี้แหละ จากเทอคุณผู้ฟังก็คงจะเคยได้ยินว่าน้ำทรง น้ำทรงก็คืออาการที่น้ำคงอยู่ในระดับเช่นนั้นเป็นเวลานาน เช่น เดือน 11 น้ำนอง เดือน 12 น้ำทรง คำที่แสดงสภาพของน้ำคำต่อมาคือ ท้น ท้นเป็นอาการที่น้ำเอ่อสูงขึ้นจนเปี่ยม พร้อมที่จะไหลล้น ส่วนล้น หรือน้ำล้น คืออาการที่น้ำสูงพ้นเลยระดับน้ำที่เปี่ยมอยู่แล้วไหลออกมา จากล้นก็มาถึงนองค่ะ นองเป็นอาการที่มีน้ำไหลมาค้างและขังอยู่บนพื้น อีกคำหนึ่งคือ เจิง จอสระเอะเจงอ เจิง ไม้เอก เจิง คืออาการที่น้ำแผ่ไปมากกว่าปกติ เช่น ฝนตกมาสู้เดียว น้ำเจิ่งถนนเลย ต่อมาคือคำว่า หลาก หลากเป็นอาการที่น้ำไหลมากผิดปกติโดยกระทันหัน เช่น น้ำป่าหลากมารวดเร็วมาก และอีกคำหนึ่งที่เกี่ยวกับสภาพของน้ำคือ บ่าค่ะ บ่าเป็นอาการที่น้ำไหลล้นมาโดยเร็วและแรงค่ะ เช่น น้ำจากฝายทดน้ำไหลบ่ามาจนท่วมนาข้าวเสียหายค่ะ